วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮามันบ่มีหยังหลายเลยครับพี่น้อง อยู่นาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามภาษาครับ ใช้ชีวิตแบบเก่าๆ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ อยู่บ้านเฮาถึงมันสิบ่มีเงินเดือน อยู่บ้านเฮาถึงมันสิบ่ได้หรูหราราคาแพง แต่แนวอยู่แนวกินบ่อึดครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ ข้างหลังผม ไก่ครับพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามภาษา หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบเก่าๆ ถ้าเฮาฮู้จักขยัน อยู่บ่องใดก็บ่อดตายครับพี่น้อง บ้านเฮาถึงค่านิยมมันสิบ่ได้สูง แต่ต้นทุนในการใช้ชีวิตมันต่ำครับพี่น้อง ของอยู่ของกินมันอาจสิถูกกว่าอยู่ในเมืองครับ ถึงเฮาสิมีเงินเดือนอันน้อยนิด แต่เฮาก็สามารถอยู่บ้านได้ครับ ผักเฮาก็ปลูกกินเองครับพี่น้อง ตามฮั้วตามสวนมีแต่ผักครับพี่น้อง อยากกินเนื้อหมูเนื้อไก่เฮาก็เลี้ยงครับพี่น้อง ไก่เฮาก็เลี้ยงเอาครับ ปลาก็อยู่ในสระครับ นี่แหละครับบ้านเฮามันสุดยอดครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าหลายคนอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ อยากกลับมาใช้ชีวิตแบบเก่าๆครับพี่น้อง ก็ลองศึกษาให้ดีครับ วางแผนให้แน่ ถ้าเฮามีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น พัฒนาอดทน จั่งใดชีวิตเฮาก็ต้องได้กลับมาอยู่บ้านครับ เพราะบ้านเป็นแหล่งสุดท้ายทุกคนที่ต้องกลับมาอยู่ บ่ว่าสิไปอยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลปานใด สุดท้ายแล้วเฮาต้องเมืออวยกลับมาอยู่บ้าน แม่นบ่ครับพี่น้อง เอา ผมเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ที่เฮ็ดงานอยู่ต่างแดนหรือต่างจังหวัด เมื่อยท้อกลับมาชาร์จแบตบ้านเฮากันเด้อครับ แล้วค่อยไปสู้ต่อ สู้ๆครับ